สวัสดีครับ huawe ได้เปิดตัว P Series ในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ P50 Pro ก็อยู่ในมือพงตอนนี้เลย แต่ว่าจริงๆ huawe ปีนี้พิเศษมากครับ ออก P50 Pocket มาด้วย แต่ว่าตัวนั้นพงได้ไปลองจับๆมาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ตัวเครื่องมาทำรีวิวครับ ได้มาแต่ P50 Pro ก็วันนี้ครับจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูครับ แล้วก็ใครที่กำลังลังเลว่า Huawei P50 Pro เนี่ยมันจะดีไหม พงบอกสั้นๆ ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยว่าตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยดีมากๆเลย สมกับเป็นตัว flagship เลยแหละครับ แต่ว่าในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยใครที่หวังว่าอยากจะได้ Google Service มาเพื่อที่จะทำให้มันใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์ Android รุ่นอื่นๆ ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่มี Google Service ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครต้องใช้ Google Service เยอะๆ ก็แน่นอนครับ จะได้รับผลกระทบแน่นอน ก็ถ้าเกิดคิดว่าต้องการที่จะใช้ Google Service เต็มๆเนี่ยข้ามตัวนี้ได้เลยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างในการขาด Google Service ในคลิปนี้เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังกันครับ เรามาเริ่มกันจากสิ่งที่ออกแบบได้ดีมากครับ ก็คือในเรื่องของตัวกล้อง คือในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นกล้องกลมๆเล็กๆหลายๆอันมากๆครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกลัวรูก็จะรู้สึกว่ามันมีดีไซน์ที่ไม่สวยเท่าไหร่ครับ huawe ก็เลยคิดใหม่ครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีวงกลมใหญ่ๆเพียงแค่ 2 อันเท่านั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วในวงกลมใหญ่ๆเนี่ยครับ ก็จะซ่อนกล้องเอาไว้ อย่างวงกลมวงนี้จะซ่อนกล้องเอาไว้ 3 ตัว ส่วนวงกลมอีกอันนึงครับ ก็จะใส่กล้องไว้อีก 1 ตัว แล้วก็มีตัวไฟแฟลชเอาไว้อีก 1 อันครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ฉีกออกมาจากโทรศัพท์รุ่นอื่นๆเนาะ เพราะโทรศัพท์รุ่นอื่นๆก็จะทำเป็นแนวยาวๆ ไม่ก็พยายามทำเป็นโมดูลที่มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไข่มุก 2-3 เม็ด 4 เม็ดอะไรก็ว่ากันไปครับ ทีนี้ตัวเครื่องที่พงได้มาลองเล่นก็จะเป็นตัวเครื่องสีดำครับ แต่ว่าก็จะตัดกับขอบสีทองอะไรแบบนี้ก็สวยดีครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้แอบมีแซมสีแดงเล็กๆด้วย ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงเอกลักษณ์ของ P Series ตัวท็อปไว้ แล้วก็ตัวฝาหลังครับก็มีความเงางาม เป็นรอยก็ไม่ได้ง่ายครับพงลองใช้มาประมาณ 10 วันก็ยังดูดีอยู่ครับ แต่ว่าก็จับรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนิดหน่อย แต่ว่ามันก็เช็ดออกไม่ได้ยากครับ ก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ด้านบนกับด้านล่างของตัวเครื่องก็ยังตัดขอบมาได้เรียบเหมือนเดิมครับ แล้วถ้าเกิดเราเอามาลองตั้งเนี่ย ก็ยังตั้งได้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็การสแกนหน้าก็ยังปลดล็อกได้เร็วอยู่เหมือนเดิม ตัวปุ่มต่างๆ เวลากดก็กดได้แน่นดีนะครับ เป็น feeling ในการกดที่ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่างานประกอบหรือว่าพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยทำได้ดี หน้าจอก็สวยงามครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดี แล้วก็มีความดัง ดังแบบดังมากอ่ะ ไม่ต้องไป ต่อลำโพงแยกก็สามารถที่จะใช้รับชมความบันเทิงไม่ว่าจะฟังเพลงเล่นเกมดูหนังทำได้ดีทั้งหมดครับ แล้วก็ตัวหน้าจอครับก็ถือว่าจริงๆในฝั่ง Android ตอนนี้ก็เป็นตัวท็อปได้เลยเนาะเพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ 10 บิตแล้วของ Apple เนี่ยเขายังไม่ได้ขยับมาเป็น 10 บิต แล้วก็เป็นหน้าจอที่มี refresh rate 120 Hz แต่ว่า touch sampling เนี่ยปกติแล้วมันจะคูณ 2 ไปครับ เป็น 240 Hz แต่ว่าคราวนี้ตามสไตล์ huawe ครับ ต้องให้ตัวเลขสูงไว้ก่อนก็เลยให้มาที่ 300 Hz ไปเลย ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เขาพยายามที่จะให้อะไรที่มันทัดเทียมหรือว่าเหนือกว่า flagship รุ่นอื่นๆในท้องตลาด ตัวหน้าจอเนี่ยอย่างที่บอกครับ 120 Hz ลื่นลื่นปื๊ดเลย แล้วก็เรื่องการลงแอปต่างๆเนี่ยค่อนข้างประทับใจมากๆ เพราะว่า แทบจะลงแอปได้ทุกๆตัวเลย ถึงแม้ว่าใน Huawei App Gallery จะไม่มีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดแอปตัวไหนไม่มีเนี่ย เวลาที่เรากดไปเนี่ย มันก็จะบอกให้เราไปโหลดใน APK Pure ครับ คือถ้าเกิดเราโหลด App Store ที่ชื่อ APK Pure มาเนี่ย เราก็จะมี App Store ขึ้นมาอีก 1 App Store เลยครับ ซึ่งในเนี้ยเราก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันของทางฝั่ง Android ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่าก็ลองเข้ามาหาได้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับ แต่ว่ามันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงประสบการณ์เนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะทัดเทียมกับ Google Service ได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตตัวแอปให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด หรือว่าจะเป็นการโหลดตัวหน้าต่างๆครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นในตัวกล้องที่ถ่ายจากด้านบนลงมาเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีจังหวะที่ต้องรอการโหลดตัวแอปเนี่ยสักพักหนึ่งถึงจะได้เห็นอะไรที่มันครบใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น App Store เนี่ยมันก็จะตอบสนองไวกว่านี้ ตรงนี้จริงๆแล้วอาจจะ เกิดจากตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องด้วยพงก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า ตอนที่พงได้มาเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นเฟิร์มแวร์ beta อยู่ครับ แล้วก็ใช้มาสัก 2-3 วัน ก็ได้รับการอัปเดตเป็นซอฟต์แวร์ตัวเต็มเวอร์ชันแรกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้รับการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับให้เป็นเวอร์ชันต่อๆไปก็อาจจะทำงานได้ดีขึ้นบ้าง แต่ว่าเรื่องที่พงรู้สึก ชอบที่สุดก็คือตอนแรกพงก็เผลอโหลด Google Map มาใช้ครับ แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ลองนึกๆดู อ๋อ มันยังไม่มี Google Service ก็ไปลองโหลดแอปพลิเคชัน Map ของ Huawei ครับ ชื่อ petal map ตรงนี้พอลองใช้ไปแล้วต้องบอกว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะ ใช้งานได้ดีมากๆ ตัว GPS มีความนิ่ง มีความเรียลไทม์ที่ดี ขับรถไปถึงตรงไหนก็สามารถที่จะบอกสถานการณ์ในตอนนั้นได้ดี โดยเฉพาะตอนเวลาที่เราไปถึงโค้งใกล้ๆโค้งเนี่ยครับ มันก็จะมีแอนิเมชันสวยๆขึ้นมาว่าเฮ้ยเราต้องเลี้ยวในซอยนี้แล้วนะ เราต้องเลี้ยวที่แยกนี้แล้วนะ แล้วสักพักหนึ่งพอเราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะหายไป เท่าที่พงลองใช้งานมาในบริเวณถนนสุขุมวิทกับถนนคลองเตยที่พงขับไปตรงนั้นแถวๆนั้นนะครับ มันก็ทำงานได้ตรงทำงานได้แม่นยำดีครับ แล้วก็ในสถานที่ใหม่ๆที่เพิ่งมีการสร้างหมุดขึ้นมาก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดตเท่ากับฝั่ง Google Map ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่พอไม่มี Google Map มันก็ นั่นแหละครับ ก็ยังเป็นข้อเสียเปรียบของโทรศัพท์ที่มี Google Service ฝังมาในตัวเครื่องเลย แล้วทีนี้ถ้าจะพูดถึงผลกระทบจาก Google Service ใหญ่ๆ อีก 2 อันอย่างแรกก็คือแอปพลิเคชัน YouTube ครับ จากที่เพื่อนๆกำลังดูพงอยู่ตอนนี้ น่าจะดูผ่าน YouTube กันเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างหนึ่งครับที่เราโหลดแอปพลิเคชัน YouTube มาไม่ได้ต้องเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์อย่างเดียวเลย ก็ข้อดีข้อเสียก็ได้อย่างเสียอย่างครับ คือมันก็จะได้interface แบบเว็บเบราว์เซอร์มา แต่เราก็จะทำงานอยู่บนหน้าจอขนาดเล็กเท่านั้นเองครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลาย ๆ คนก็คือตัว Google Drive ตรงนี้ทางแก้มี 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ใช้interface ในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยแหละครับ ก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่ากับการมีแอปพลิเคชัน แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือหาคลาวด์ตัวอื่นมาลองใช้มาลองลงครับ ซึ่งจริงๆคลาวด์ฟรีดีๆ ก็มีเยอะครับ อย่าง MEGA ที่ผมลองใช้อยู่ก็ถือว่าเป็นตัวคลาวด์ที่ดีเลยแม้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะให้ความจุที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าสามารถใช้งานได้ดีครับ ก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่คนที่กำลังสนใจมือถือเครื่องนี้น่าจะต้องรู้เอาไว้ก่อนครับว่าผลกระทบจากการที่ไม่มี Google Service เป็นยังไงบ้าง แม้ว่าหลายๆ คนอาจจะนึกออกแล้ว แล้วก็จินตนาการออกแล้ว แต่ว่าคนที่บางทีอาจจะคาดคิดไม่ถึงครับว่าในจุดแบบนี้เราจะต้องใช้พวกนี้ก็พงก็พยายามสื่อสารออกมาให้ได้เยอะที่สุดให้ได้ครอบคลุมที่สุดในจุดใหญ่ๆ จุดสำคัญสำคัญครับ แต่ว่าจุดเด่นที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นที่ดีมากๆของโทรศัพท์เครื่องนี้ หลายๆ คนรู้อยู่แล้วครับ ก็คือเรื่องของกล้อง เพราะว่า P Series เนี่ยเน้นเรื่องกล้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไร คราวนี้ huawe ก็ยังใช้ตัวเซ็นเซอร์เป็น RYYB เหมือนเดิมครับ จาก RGB ทั่วๆไปเปลี่ยนเป็น RYYB เพราะฉะนั้นสีสันที่ได้เนี่ยมีความสว่างแล้วก็มีความสวยงามในเรื่องของสีเหลืองมากขึ้นครับ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เพราะว่าเม็ดพิกเซลสีเขียวๆมันหายไปครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าสีมันไม่ได้สดเหมือนกับโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ ที่ใช้เซ็นเซอร์ปกติก็คือ RGB ครับแล้วก็ภาพที่พงถ่ายมาเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันไปบางใบแล้วครับ แต่ว่าพงอยากจะไล่ให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ อย่างภาพใบนี้พงถ่ายด้วยเลนส์หลักครับ ก็จะเห็นว่าเก็บรายละเอียดมาครบถ้วนครับ แล้วก็ตัว White Balance เนี่ยสวยมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเด่นมากๆ คือเก็บรายละเอียดมาได้ครบ มันเป็นการรับแสงสะท้อนของกระจกฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็มาสะท้อนลงที่ตัวตึกก็จะเห็นว่าในเรื่องของ Shadow ในเรื่องของ Highlight ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มสีอ่อนต่างๆเนี่ยก็เก็บรายละเอียดมาได้ดี ตรงนี้สีเขียวอย่างที่บอกไปครับ มันก็จะไม่ได้สดเท่าไหร่ เพราะว่าใช้เป็นเซ็นเซอร์ RYYB มันก็อาจจะมีความอมเหลืองบ้าง แต่ก็แลกกับความสว่างของภาพที่ได้ความสว่างมากขึ้น แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยได้ดีมากๆด้วยเช่นกัน ตรงนี้พงลองให้ดูภาพอะไร 2 ภาพนี้ครับ ภาพนี้ ก็จะเห็นว่าระยะเนี่ยมันห่างออกมานิดนึงได้มุมมองที่กว้างขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลื่อนกลับมาดูภาพนี้เราจะได้มุมมองที่แคบลงมาอีกนิดนึงแต่ว่า white balance เนี่ยจะไม่เท่ากันตรงนี้มันก็เป็นข้อจำกัดของกล้องมือถือครับคือระยะ 1x กับ 3.5x เนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายระยะระหว่าง 1.1x ไปจนถึง 3.4x มันจะต้องใช้การ crop ของตัวกล้องหลักครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องให้ผมเลือกเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกระยะ 3.5x เพื่อยังเก็บคุณภาพของตัวรายละเอียดต่างๆให้ได้เยอะกว่าแล้วเดี๋ยวเรื่องของสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปปรับในตัวโปรแกรมก็ได้ครับ ภาพหมูสเต๊ะตรงนี้สีเหลืองกับสีเขียวอันเนี้ยถือว่าทำได้ดีครับจะเห็นว่าสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยก็ยังแตกต่างกันชัดเจนแม้ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ RYYB ก็ตามส่วนภาพนี้ครับเป็นภาพที่ผมคิดว่ามันดีมากๆครับตรงนี้ผมใช้ระยะ 3.5x ถ่ายออกมาพอดีแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบสดๆด้วยนะครับมีกระจกของตัวตึกเนี่ยตึกที่พงเข้าไปอยู่ด้านในกรองแสงเอาไว้อีกชั้นหนึ่งแต่ภาพที่ออกมาได้เนี่ยก็ยังเห็นรายละเอียดครบถ้วนครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาดูระยะ 10x บ้างเนี่ยตรงนี้ก็ยังถ่ายได้ดีอยู่นะครับยังเห็นความคมชัดของรูปภาพอยู่แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สู้ตัว 3.5x ก็ตามเพราะว่าระยะที่มันเป็นระยะแท้ๆเนี่ยมันคือ 3.5x ใช่ไหมครับแล้วก็ huawe บอกว่าเขามีเทคนิคพิเศษที่คราวนี้มันไม่ใช่เอา 3.5x มา crop เข้าไปเขาใช้ตัวเลนส์หลักเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมเอารายละเอียดเอาสีต่างๆค่าแสงต่างๆมาผสมกันแล้วก็ประกอบกันทำให้ออกมาเป็นรูปที่ขยายได้10เท่าแบบชัดเจนแบบนี้ครับทีนี้มาดูเรื่องของความ beauty การเก็บรายละเอียดการปรับตัว white balance บ้างดีกว่าครับของกล้องหลักคือถ้าเกิดใครเคยถ่ายเนื้อย่างที่เป็นเนื้อย่างแบบดีๆนะครับถ้าเกิดเจอกล้อง Android ที่มีความ beauty เยอะๆแล้วก็ process เยอะมากๆเนี่ยตัวลายของเนื้อลายของไขมันจะหายไปเลยครับแล้วสีแดงที่มันเข้มๆสดๆก็จะถูกการลดลงมาครับก็จะกลายเป็นสีเนื้อที่มันอมชมพูแบบนี้ครับผมว่าหลายๆคนน่าจะคงเคยเจอเนาะตัวนี้เป็นไฟของห้างครับมีความแข็งความกระด้างแล้วก็มีความเหลืองด้วยเพราะฉะนั้นภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะมีความยากในการปรับของตัวซอฟต์แวร์กล้องครับเท่าที่พงลองถ่ายมานะครับยังเห็นรายละเอียดของเนื้อครบอยู่เนาะทีนี้มาดูในเรื่องของวิดีโอกันบ้างครับในเรื่องของวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าพงลองใช้กล้องในระยะ 3.5x ถ่ายเข้าไปใช่ไหมครับจะเห็นว่ากล้องเนี่ยตัวกันสั่นมันก็ยังมีสั่นไหวบ้างแต่ว่าเวลาสั่นเนี่ยมันไม่ได้สั่นแบบสั่นยิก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 มันสั่นแบบ smooth smooth ค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนมา คือจริงๆแล้วถ้าเกิดจะเทียบกับกล้องตัวหลักเนี่ยมันก็พูดลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาที่เราซูมเข้าไปยิ่งใกล้เนี่ยขยับนิดนึงเนี่ยมือของเราขยับนิดนึงตัวภาพมันจะขยับเยอะกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็ถือว่ามันก็ทำงานได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่กล้อง tele ในการถ่ายวิดีโอที่มีการสั่นที่ดีมากๆคือมันถือว่าอยู่ในระดับที่ดีแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็น performance top ของมือถือตอนนี้ส่วนถ้าเกิดเราดูกล้องหลักบ้างครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า มันมีความสั่นที่น้อยกว่ากล้อง tele เมื่อกี้แบบชัดๆเลยครับ แล้วก็เวลาที่ pan กล้องไปมาเนี่ยก็ smooth ดี ส่วนเรื่องที่พงชอบของโทรศัพท์เครื่องนี้อีกก็คือเป็น flagship ที่สวยงามมากครับ ดีไซน์สวยมาก แล้วก็น้ำหนักเป็น flagship ที่น้ำหนักดีครับ 200 กรัม ตัวความ balance ของตัวเครื่องเนี่ยครับ น้ำหนักก็กระจายได้ค่อนข้างดีครับ แม้ว่าบางทีแอบจะรู้สึกว่ามีหนักๆมาทางฝั่งหัวเล็กน้อย เพราะว่ามีโมดูลของกล้องมีตัวชิ้นส่วนที่เป็นเลนส์ต่างๆเยอะกว่า แต่ก็เวลาถือแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันจนต้องแบบด้านหัวหนักกว่าเยอะ ด้านท้ายหนักกว่าเยอะ ถือว่า balance ได้ค่อนข้างดีครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือ flagship อีกตัวหนึ่งที่เวลาใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าพอตัด Google ออกมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความขาดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ เพราะว่าชีวิตของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ผูกติดกับ Google มาหลายปีมาก ๆ แล้ว ส่วนเรื่องประสบการณ์การใช้งานอื่น ๆ ต้องบอกว่าด้วยตัวสเปคเนี่ยเป็น Snapdragon 888 นะครับ แล้วก็ตัว 5G เนี่ยยังไม่ได้รองรับ พงลองใส่ซิมของ AIS 5G ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่าตัวอินเทอร์เน็ตอื่นๆ ตัว Wi-Fi ก็ใช้งานได้ลื่นแล้วก็แรงเร็วดีครับ AIS ใช้งานได้ดีกับ Huawei แน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ ตัว RAM ให้มาที่ 8 GB ครับ Storage เริ่มที่ 256 GB ก็ใช้งานไปเรื่อยๆครับ ตัวเครื่องมีร้อนบ้างตามสไตล์ Snapdragon 888 ตรงนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้ Snapdragon 888 จะรู้ครับว่ามันเร็วมันแรงแต่ว่ามันร้อนค่อนข้างง่าย แล้วมันก็สูบแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็อาจจะยังใช้งานได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เข้ากับวันหยุดพอดี ก็อาจจะไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมาบ่อยมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า ตอนนี้คงกำลังติดหนังสือเล่มนี้ครับ Bitcoin Standard เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่กับมือถือมากเท่าไหร่ ไม่ได้อยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ iPad คอมพิวเตอร์มากเท่าไหร่ครับ ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการที่จะเริ่มศึกษาแล้วก็อ่านหนังสือที่มันจริงจังมากขึ้น แต่ว่าก็พยายามเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับจากโทรศัพท์เครื่องนี้ที่ใช้มาหลาย ๆ วันเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับ ก็ตัว Messenger ตัว LINE ต่างๆ ก็ยังพูดคุยกับเพื่อนๆได้ปกติ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์ดีๆ สักเครื่องหนึ่งในการถ่ายรูปเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ แต่อย่างที่บอกว่าเรื่อง Google Service เนี่ย ตรงนี้อาจจะต้องดูเป็นเคส by เคสไปครับว่าใครใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการที่จะไม่มี Google Service เพราะว่าทุกๆ อย่างที่มันไม่มี Google Service จริงๆ มันมีทางออกครับ แต่ว่ามันสะดวกสบายกับแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนก็แตกต่างกันไปครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวตัว Huawei P50 Pro จากพงครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ